Kawasaki 750 Turbo ราชาทางตรงที่ไม่สนกฎเกณฑ์ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News สายบ้าพลัง สายตำนานรถมอเตอร์ไซค์ทุกคน วันนี้ผมอัพพัฒนันดวงศรีมีของเด็ดของโคตรดุมาเล่าให้ฟังครับ มันคือตัวพ่อที่เกิดมาแบบขวางโลก ตำนานแห่งความสุดโต่ง Kawasaki 750 Turbo ปี 1984 ต้องย้อนกลับไปยุค 80 ครับ ตอนนั้นเนี่ย อเมริกาเขาเล่นแรงนะครับ คือใครเอารถ 750 ซีซีเข้าไปขาย จะโดนภาษีแบบมหาโหด ค่ายญี่ปุ่นอย่าง Honda Yamaha เขาเลยต้องหาทางออก คือการเอาเทอร์โบไปใส่เครื่องยนต์ขนาดเล็ก เพื่อให้แรงม้าเทียบเท่ากับ 750 ซีซี นี่คือการแก้เกมที่ฉลาดมาก แต่พอถึงคิวของคาวาซากิเนี่ย ไม่เหมือนชาวบ้านครับ หลังจากที่เคยปล่อย Z1R ออกมาเป็นน้ำจิ้มแล้ว พอถึง 750 Turbo คันนี้ คาวาซากิเขาไม่สนใจพวกที่พยายามจะจูนให้ TurboLag มันหายไปนะ คือคู่แข่งเขาพยายามทำให้แรงม้ามันมาแบบนุ่มๆ เนียนๆ แต่คาวาซากิก็บอกว่าไม่ เขาจูนมันให้เป็นไปตาม character ดิบๆ ที่แฟนๆ คาวารอคอย มาตั้งแต่ยุคมาร์3 500 เขาเน้นว่าถ้าเทอร์โบมันจะมา มันต้องมาแบบสะใจที่สุด หัวใจหลักของรถคันนี้คือ เครื่องยนต์ 738 ซีซี พละกำลัง 112 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที แต่ฟังให้ดีนะครับ ในการจูนที่เด็ดมากของคาวาซากิเนี่ย ถ้าคุณขี่ต่ำกว่า 3,500 รอบต่อนาทีเนี่ย รถมันจะนิ่งๆ เหมือนรถทั่วไป แต่คุณเปิดคันเร่งทะลุจุดนั้นไปเมื่อไหร่ก็ ตูม พลังจากเทอร์โบฮิตาชิ HT10B มันจะระเบิดอย่างรุนแรงแบบไร้ความปราณี มันคือการพุ่งทะยานแบบสุดโต่ง จนหลายคนให้ฉายาเจ้านี้ว่า ราชาทางตรง Straight Line King คือเอาไปวิ่งทางโค้งเนี่ย เหนื่อยหน่อย เพราะรอบมันแกว่งแล้วแรงม้ามันไม่สม่ำเสมอ แต่ถ้าเอาไปซัดทางตรงนะ ผมบอกเลย โคตรมัน character ที่สุดโต่งแบบนี้เลยครับ ที่ทำให้ 750 Turbo เป็นที่รักของแฟนๆ ที่ต้องการความดิบเถื่อนจากแบรนด์เขียว แม้ตอนนั้นจะมี Ninja 900 GPZ 900R ที่เกิดมาพร้อมสมรรถนะที่ครบเครื่องกว่าก็ตาม 750 Turbo คือสัญลักษณ์ของความกล้า ในการทำรถที่ไม่แคร์โลก มันคือมอเตอร์ไซค์ที่เลือกจะเป็นตัวของตัวเองอย่างถึงที่สุด และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่มันเป็นมากกว่ามอเตอร์ไซค์แต่คือ ตำนานที่ยังคงถูกพูดถึงในฐานะรถสปอร์ตคลาสสิกที่โคตรดุดันจนถึงทุกวันนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับความบ้าคลั่งของ Kawasaki 750 Turbo คันนี้ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thailand Motorcycle News ของเราไว้ด้วยนะครับ ผมอัพพันธนันดวงศรีจากช่อง Thailand Motorcycle News ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ